เชตวนสูตรว่าด้วยพระเชตวันวิหาร สี่สิบแปด อนาถบิณฑิกะเทพบุตรได้กล่าวคาถานี้ในสำนักของพระผู้มีพระภาคว่า พระเชตวันนั้นมีหมู่ฤาษีพำนักอยู่ พระผู้เป็นธรรมราชาก็ประทับอยู่ เป็นสถานที่ให้เกิดปีติแก่ข้าพระองค์ การงานหนึ่ง วิชาหนึ่ง ธรรมหนึ่ง ศีลหนึ่ง ชีวิตอันสูงสุดหนึ่ง สัตว์ทั้งหลายย่อมบริสุทธิ์ด้วยธรรมห้าประการนี้ หาใช่บริสุทธิ์ด้วยโคตรหรือด้วยทรัพย์ไม่ เพราะเหตุนั้นแหละ คนฉลาดเมื่อเห็นประโยชน์ตน ควรเลือกเฟ้นธรรมโดยแยบคายเถิด เพราะเมื่อเลือกเฟ้นธรรมเช่นนี้ ย่อมหมดจดได้ในธรรมเหล่านั้น พระสารีบุตรเท่านั้นเป็นผู้ยอดเยี่ยมกว่าภิกษุผู้ถึงฝั่ง ด้วยปัญญา ศีล และความสงบ เชตวนสูตรที่แปดจบ